สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กวาดก็ตื่นแต่เช้าขึ้นมาแพ็คกระเป๋าเนาะแล้วก็เตรียมตัวจะออกเดินทางไปทริปที่เราไม่ได้ plan กันเอาไว้ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะก็จะเป็นแนวลุยๆค่ะ เพราะว่าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์กันไปนะคะกวาดก็จะเอาสิ่งของที่จำเป็นไปแค่นี้พอนะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่กระเป๋า และก็ไม่ลืมที่จะเอาถุงก๊อบแก๊ปนะคะ ใส่สัมภาระของเราเข้าไปทีนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกจะได้ไม่เปียกค่ะ แล้วกวาดก็จะมีกระเป๋าพกเล็กๆใบหนึ่งนะคะ ก็จะเลือกเป็นกระเป๋าที่สามารถทนน้ำทนแดดค่ะ และเราก็จะไม่ลืมนะคะ ที่จะใส่ถุงมือด้วยเพื่อกันแดดเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมือดำนะคะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียมตัวในการใส่ทุกๆอย่างให้เป็น complete look ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเราก็ต้องใส่ไอ้โม่งกันก่อนนะคะ หายใจลำบากนิดนึง เราก็จะพกเสื่อไปด้วยนะคะเผื่อไปปูนั่งชิลๆริมเขื่อนป่าสักค่ะ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราไม่กลัวฝนนะคะ เรา packing ทุกอย่างอย่างดีแล้ว แต่เราก็ภาวนานะคะ ว่าอย่าตกลงมาเลยจะดีกว่าเนาะจะได้ขับขี่กันอย่างสะดวกสบาย ค่ะ แล้วนี่ก็เป็น finish look ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทางกันได้เลยค่ะสำหรับยานพาหนะที่จะพาเราไปลพบุรีกันในทริปนี้นะคะ จะเป็น KLX 250cc นะคะ สไตล์วิบาก โช้คนิ่มแน่นอนค่ะ
One hour later.
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาพักเติมน้ำมันกันนะคะ รถเติมน้ำมันเรียบร้อยนะคะ คนก็ต้องเติมน้ำมันเหมือนกันค่ะ เราก็จะมาหยุดกินข้าวเที่ยงกันที่ KFC ก่อนนะคะ ค่ะ เราก็สั่งชุดไก่ 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็วิงแซบ3 ชิ้นนะคะ มากิน กินเยอะเดี๋ยวรถหนักค่ะ แค่นี้พอ ค่ะ เราก็จะกินน้ำเยอะหน่อยนะคะทริปแบบนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นลมแดดได้นะคะ ก็นอกจากเราจะกินเก่งแล้วนะคะ เรายังมี skill ในการแกะไก่ KFC โดยไม่ต้องใช้มือด้วยค่ะ อันนี้สามารถนับเป็น skill ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอตัวไปกินเพิ่มพลังก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรีบออกเดินทางกันต่อแล้วเนาะโอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ ไปต่อกันเลย ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักรถจุดที่ 2 ของเราแล้วนะคะ แล้วก็แวะเติมน้ำมันซื้อน้ำดื่มปกตินะคะ แล้วเราก็จะไปต่อกันเลยค่ะ ทุกคนแล้วเราก็มาถึงโรงแรมที่ลพบุรีเรียบร้อยกันแล้วนะคะ เรามาพักกันที่ O2 Hotel ลพบุรีนะคะ ค่ะ และในส่วนของโรงแรมนะคะ เราก็ทำการจองผ่าน booking.com มานะคะ ห้องละ 638 บาทต่อคืนนะคะ คุ้มมากๆเลยมีข้าวเช้าด้วย โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องนะคะ ห้องกว้างแล้วก็เพดานสูงนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ทุกห้องเลยค่ะจ๊ะเอ๋สุดปังค่ะ แล้วนี่ก็คือวิวจากห้องนอนของเรานะคะ ห้องเราจะอยู่แค่ชั้น 3 เนอะเพราะว่าโรงแรมเขาจะเป็น low rise นะคะ เราก็สามารถจินตนาการว่าภูเขาลูกนั้นเป็นฟูจิไปก่อนก็ได้ค่ะ เที่ยวในประเทศไปก่อนเนาะก็บรรยากาศถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็ขอพักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไงเดี๋ยวลงไปลุยต่อกันค่ะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ได้เวลาออกไปขี่รถเที่ยวชมลพบุรีกันแล้วนะคะ
40 minutes later.
ค่ะ เมื่อกี้เราก็ตรงไปที่เขื่อนป่าสักกันเลยนะคะ แต่ว่าเสียใจมากค่ะ เขื่อนยังปิดอยู่เลยนะคะ เขายังไม่เปิดค่ะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าจะเปิดในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ยังไงเดี๋ยวลองมาใหม่อีกรอบนึง เราก็เลยขี่รถขึ้นเขากันมาแทนนะคะ มาดูที่จุดชมวิวเขาพญาเดินธงนะคะ ที่สามารถมองเห็นลพบุรีในมุมสูงแบบนี้ได้เลย สวยมากๆค่ะ และด้านหลังกว่านะคะ ก็จะเป็นพี่ๆที่เขาขับรถขึ้นมากางเต็นท์นอนชมวิวกันบนนี้เลยนะคะ บนนี้ก็จะมีน้องหมาคอย entertain นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ แม่หนึ่งแล้วก็ลูกสองค่ะ เดินวกไปวนมาอยู่บนหินนะคะ น่ารัก ค่ะ จากจุดนั้นเราก็เดินต่อขึ้นมากันอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะมาเจอพระพุทธรูปนะคะ เดินต่อขึ้นมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะเงียบขึ้นแล้วก็จะไม่มีคนกางเต็นท์นะคะ มุมนี้สวยมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิวนะคะ ที่มองจากมุมสูงเหมือนกันนะคะ ถัดจากเมื่อกี้ที่มีคนกางเต็นท์ขึ้นมาอีกนิดเดียว เดินขึ้นมานิดเดียวก็เห็นหมดแล้วค่ะ วิวรอบๆของลพบุรีนะคะ สวยมากๆจริงๆเนาะ เวลามองอะไรจากมุมสูงลงไป เราก็ยืนเหยียบอยู่บนหินนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะค่ะ จากโซนเมื่อกี้จะมีน้องหมาเป็น entertainer ให้กับเรานะคะ และโซนนี้ก็จะมีพี่ไก่นะคะ แก๊งพี่ไก่ประมาณ 3-4 ตัวนะคะ คอยอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ แล้วเราก็กำลังเดินทางลงจากเขากันนะคะ รอบๆข้างก็จะเป็นป่าไม้เขียวชอุ่มเลย แล้วก็ด้านหน้าจะเห็นภูเขาค่ะลางๆแล้วนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วเนาะ รู้สึกดีมากเลยค่ะ ได้มาเจอธรรมชาติอะไรแบบนี้บ้างเนาะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศข้างทางกันนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งใจถ่ายอย่างสุดฝีมือเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อุปกรณ์เราก็ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เนาะ ยังไม่ค่อย professional เท่าไหร่ เราก็ใช้ถ่ายจากกล้องมือถืออย่างเดียวเลยนะคะ ยังไงถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ออกไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ รับรองเราจะลงทุนซื้อกล้องโปรสักตัวนะคะ หรือไม่ก็กล้องที่ติดกับหมวกกันน็อกให้เพื่อนๆได้ชมวิวสวยๆกันนะคะค่ะ แล้วเราก็ลงมาถึงด้านล่างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเลย วิวสวยมากๆเลยนะคะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้เอาไว้เพื่อนๆดูกันนะคะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านข้าวเย็นกันเลยนะคะ ไปค่ะ สรุปก็คือลพบุรียังคงล็อกดาวน์นะคะ เราก็ได้แต่ซื้อมาม่าจากเซเว่นแล้วก็ขนมนะคะ มาต้มกินที่ห้องกันตามสภาพนะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ก็กินทาโร่ไปนะคะ ดูทีวีต่อไปพักผ่อนค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่ที่สดใสกันนะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้ก็มีพี่พนักงานมาเคาะห้องนะคะ เอาอาหารเช้ามาให้ถึงห้องเลยค่ะ เนื่องจากโควิดนะคะ ทางโรงแรมก็คือจะปิดห้องอาหารก่อนนะคะ แล้วก็ให้เราทานอาหารกันในห้องพักก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เตรียมออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ แดดเปรี้ยงมาก ค่ะ แล้วเราก็จะมาหยุดทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ที่ร้านแพสวนพริกนะคะ ร้านจะออกแนวธรรมชาตินะคะ ติดแม่น้ำแล้วก็จะเงียบๆเนาะ เจ้าของน่ารักนะคะ ต้อนรับอย่างดีเลย ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศจากแพของที่ร้านนะคะ จะไม่ใช่ฝนจริงนะคะ จะเป็นน้ำที่ตกลงมาจากหลังคานะคะ เหมือนเขาจะปล่อยลงมาเป็นหยดฝนนะคะ ค่ะสำหรับบรรยากาศของร้านนี้นะคะ ถือว่าดีเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของเมนูนะคะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ เมนูพวกของคาวอาจจะน้อยลงหน่อยนะคะ ยังไงสามารถโทรเช็คกับทางร้านได้นะคะ ค่ะ เราก็ได้สั่งอิตาเลียนโซดารสบลูเบอร์รี่นะคะ มาเพิ่มความสดชื่นให้กับชีวิตนิดนึงค่ะ และนี่ก็คือกุ้งแม่น้ำมันเยิ้มๆที่เรารอคอยกันนะคะ ค่ะทางร้านก็จะมีน้องห่านนะคะ มาคอยต้อนรับคนที่มาทานอาหารที่ร้านนะคะ น้องก็จะแหวกว่ายตามแม่น้ำไปอย่างนี้นะคะ จะมีกันทั้งหมด 5 ตัวนะคะ แล้วก็จะมีลูกน้อยตัวจ้อยๆอีก 2 ตัวนะคะ น่ารักมากๆเลย พอทานกันเสร็จเราก็จะออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางผ่านวัดมหาธาตุนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาชมดูโบราณสถานของไทยเรานะคะ สามารถมาที่อยุธยาได้เลยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับเข้ากรุงเทพกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะหาร้านกาแฟนั่งพักดื่มกาแฟกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็มาหยุดพักกันที่ร้านบุญเฮลป์นะคะ ถ้าเกิดอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะคะ จะเป็นร้านกาแฟสไตล์อยู่ในสวนนะคะ พื้นที่ค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ ก็จะมีแม่น้ำนะคะในร้านแล้วก็ตกแต่งสวยงามนะคะ มีน้ำพงน้ำพุเนาะแล้วก็เราจะเดินตามทางเดินแบบนี้กันเข้าไปข้างในร้านเลยค่ะ ค่ะภายในร้านก็จะมีโต๊ะให้เราเลือกที่นั่งนะคะ ก็จะมีเป็นโต๊ะไม้หรือว่าจะมีเป็นแบบซุ้มก็มีนะคะ เราเลือกที่จะนั่งในห้องแอร์นะคะ เพราะว่าเราเหนื่อยมากค่ะแล้วนี่ก็คือของหวานนะคะ ที่เราได้สั่งกันมานะคะ ของเราก็จะเป็นโกโก้เย็นนะคะ กินคู่กันกับชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ top ด้วยสตรอเบอรี่แล้วก็ของเพื่อนเราจะเป็นเครปเค้กชาเขียวนะคะ กับชาเขียวไปอีกค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสองคนกินเอาให้อิ่มเลยค่ะข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วค่ะ มาเหนื่อยๆได้กินน้ำหวานเข้าไปมันก็จะชื่นใจหน่อยนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยชีสเค้กหน้าไหม้กันเลยนะคะ โอ้ยดูสภาพ หลังจากกินของหวานกันเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกลับกันเลยค่ะ เราก็จะวิ่งตาม map มาเรื่อยๆนะคะ รู้สึกตรงนี้น่าจะเป็นรังสิตนะคะ เราก็ไม่ค่อยคุ้นทางเหมือนกันตาม map มาอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปแรกของเราหลังจากที่คลายล็อกดาวน์ค่ะ ก็อาจจะยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปในสถานที่ที่เป็นแลนด์มาร์คของแต่ละจังหวัดนะคะ เพราะว่าบางที่เขาก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการกันเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิป Unplanned Vlog แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่เราพาเพื่อนๆออกไปเที่ยวค่ะ และเราก็กลับถึงบ้านอย่างสวัสดิภาพแล้วนะคะ ตัวเปื่อยกันเลยทีเดียวเหนื่อยมากๆเลย ขอไปพักก่อนนะ บ๊ายบาย